สวัสดีครับผม เจอกันรอบบ่ายเด้อครับ รอบบ่ายนี้มาคนเดียวเด้อพี่น้อง รอบเช้ามื้อเช้านี่ก็ถือว่าหมานเติบเด้อครับ หมานอย่างแฮงเลย ทั้งเห็ดไข่ทั้งเห็ดละโงกเด้อครับ รอบเช้า รอบบ่ายนี่ก็มาคนเดียวครับ ยังแบบชิวๆเลยพี่น้อง คนบ่ค่อยมีเด้อครับ รอบบ่ายนี่ ก็มารอหาเห็ดไข่เด้อครับผม เห็ดไข่เห็ดละโงกแหละ ก็เลาะเรื่อยๆ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ ดินก็แห้งแล้ง ดินก็แห้งๆ ฝนก็บ่ตกพี่น้อง แต่เห็ดก็ยังมีพอให้เก็บเด้อครับ ไปพี่น้อง ลุ้นกันเรื่อยๆครับผม ลุ้นกันยาวๆเด้อครับ แต่ก็บ่รู้ว่าสิได้ส่ำใดดอกเห็ดพี่น้อง เพราะว่ามาคนเดียวมันก็สิบ่คือมาสองคนเนาะครับ ไปพี่น้อง ลุ้นกันเลยครับ เห็ดไข่ขาวเด้อครับ ดอกแรกแหกหมานเด้อครับพี่น้อง ช่วงบ่ายรอบบ่ายเด้อครับผม จุ่มที่สองนะครับ เห็ดไข่จุ่มงามเลยพี่น้อง โอ้ สองจุ่มครับผม งามๆเลย สามเลยพี่น้อง วันสองเลยครับ สามเลยครับ งามเลย สามจุ่มพี่น้อง ปึ๊บ นี่ จุ่มน้อยๆก็มีเด้อครับนี่ น้อยๆยังเหลือครับ นี่ เดี๋ยวมื้อหลังมาเอาอีกเด้อครับ จุ่มเห็ดไข่พี่น้อง เกือบเกเลยครับ โอ้โห จนล้มเลยพี่น้อง ดอกแก่เลยเด้อครับ ดอกบานพี่น้อง เห็ดไข่นี่ เขาจุ่มแค่มื้อเดียวเขาก็บานแล้วเด้อครับ โผล่ขึ้นมาแค่มื้อเดียวเขาก็บานแล้ว นี่ครับ โอ้ ดอกนี้ แก่จัดเลยครับนี่ ดอกน้อยๆนะครับ ไข่นะครับ ดอกบ่ค่อยงามปานใดเนาะ แก่แล้วพี่น้อง บอกเด้อครับผม ข้าวแป้งเด้อครับผม ข้าวแป้งดอกกำลังงามเลยครับ จุ่มเห็ดไข่ด้วยครับ เจอละโงกขาวบาน ดอกเดียวพี่น้อง ขาวกำลังบานนะครับ โชคบ่ดีพี่น้อง มีดอกเดียว ดอกเดียวโคโล เขาเพิ่งตะบานด้วยครับ กำลังงุ่มๆ อยู่ เห็ดเผิ้ง น่าจะเป็นเห็ดเผิ้งขมนะครับ ต้นนี้เห็ดเผิ้งขมครับผม เผิ้งขมด้วยครับ จุ่มเห็ดไข่เลยครับ ส่ำนี้เอาได้แล้วเด้อพี่น้องนี่ ตำแจ่วครับผม ตำแจ่ว ตำป่น เจอแล้วสองดอกครับผม ดอกนี้โดนกระบงกือแทะเลยครับ งามๆ อยู่เลยครับ นี่ มีแต่รุ่นตำป่นเด้อพี่น้อง ย่างตำป่นหอมเลยครับนี่ จีพี่น้อง ดอกน้อยตัวนี้เอาได้แล้วเด้อครับ ดอกหนึ่งพี่น้อง อู้ ดอกนี้เกิดในโพนนะครับ เกิดในฮู ใช่ มีดผมอยู่ไส ตัดก่อนครับ เอายากพี่น้อง เขาเกิดในโพรงเด้อพี่น้อง นี่ ดอกงามอยู่เด้อครับ เพียงแต่เขาอยู่ในโพรงนะพี่น้อง เขาออกมาได้